ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความมานำเสนอเรื่อง ศรัทธาชนคืออะไร อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นข้าพเจ้าขอตักเตือนท่านทั้งหลายและตัวข้าพเจ้าเองจงพยายามตั้งมั่นอยู่ในความยำเกรง ต่ออัลลอฮ์อัซซะวะญัลอย่างแท้จริงโดยพยายามประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่อัลลอฮ์ อัซซะวะญัลทรงใช้และพยายามออกห่างทุกสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามอย่างเด็ดขาดท่านพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายกลุ่มหนึ่งกลุ่มใดหรือชนชาติหนึ่งชนชาติใดที่เขาจะถูกศัตรูของพวกเขาทำลายล้างได้นั้นอาวุธที่เขานำมาใช้อันดับแรกคือ การทำให้เกิดความแตกแยกในกลุ่มนั้นๆไม่ว่าจะในเรื่องเชื้อชาติหรือเรื่องศาสนาก็ตามเพราะฉะนั้นเราจะได้เห็นพี่น้องร่วมศาสนาของเราที่ถูกทำลายไม่ว่าจะในอัฟกานิสถาน หรือลิเบียอันดับแรกก็คือการสร้างความแตกแยก เพราะฉะนั้นความแตกแยกสามัคคีจึงเป็นที่มาของความอ่อนแอและหายนะเพราะฉะนั้นเราเกิดมาเป็นมุสลิมต้องทำตัวอย่างให้ลูกหลานได้เห็นถึงความรักใคร่สามัคคีกันเหมือนดุจดังแขนงไม้ไผ่ก้านเล็กๆที่เรานำมารวมเป็นมัดเดียวกันมันจะมีความแข็งแรงยากที่ผู้ใดจะหักมันได้หรือถ้าจะหักมันได้ก็ต้องใช้กำลังอย่างมาก จงมีความอ่อนโยนและให้อภัยซึ่งกันและกัน มีความเกื้อกูลต่อกันความสมานฉันท์ก็จะเกิดขึ้นแก่คนในสังคมนั้นอย่างมีความสงบสุข ศรัทธาชนที่เคารพรักชีวิตคือความเป็นอยู่สังคมคือหมู่คนที่เจริญแล้ว ร่วมคบค้าสมาคมกันชีวิตย่อมขึ้นอยู่กับสังคม สังคมย่อมขึ้นอยู่กับชีวิต ชีวิตกับสังคมต้องเป็นของคู่กันจะขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ก็เพราะเหตุว่ามนุษย์ทุกคนในโลกนี้จะมีชีวิตอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพังไม่ได้ต้องมีการคบค้าสมาคมกันต้องมีการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน แล้วทำอย่างไรเราจึงจะปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและสังคมได้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่า أمؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أذاهم أعظم أجرا من الذي لا يخالط ولا يبصر على أذاهم ความว่าศรัทธาชนที่อยู่ร่วมกับเพื่อนมนุษย์และมีความอดกลั้นต่ออันตรายหรือความไม่สบายใจต่างๆที่พวกเขาก่อขึ้นบุคคลผู้นั้น จะได้รับกุศลผลบุญมากกว่าผู้ที่ไม่คบค้าสมาคมกับเพื่อนมนุษย์ และมากกว่าผู้ที่ไม่มีความอดกลั้นต่ออันตรายหรือความไม่สบายใจต่างๆที่พวกเขาก่อขึ้น อัลหะดีษบทนี้เป็นคำตอบที่ดีสำหรับคำถามดังกล่าวและยังส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลายได้มีความรักใคร่มีความสามัคคีตลอดจนไปมาหาสู่กัน คบค้าสมาคมกันและพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน การกระทำดังกล่าวจะนำมาซึ่งความมั่นคงและความสูงส่งของศาสนาเพราะเราจะเป็นบุคคลที่ดีได้ต้องมีจิตใจที่ใสสะอาด เข้าซึ้งถึงจิตใจเพื่อนมนุษย์เป็นบุคคลที่รักมนุษย์ทุกคนรักที่จะทำดีได้ให้แก่ทุกคน ความรักอันนี้มันจะเป็นพลังที่คอยทำลายสิ่งที่ขวางกั้นและเป็นพลังที่แผ่ว ถางแนวทางให้เราเข้าสู่เป้าหมายอันเที่ยงตรงพร้อมกันนั้นเราก็จะต้องรักษามารยาทอันดีงาม เพื่อไม่ให้เป็นที่เดือดร้อนรบกวนเพื่อนมนุษย์และไม่เป็นที่รังเกียจแก่คนทั่วไป ศรัทธาชนที่รักทั้งหลายคำว่าอัลมุมินูศรัทธาชนซึ่งเป็นคำแรกของหะดีษบทนี้ ได้ให้ประโยชน์แก่เรามากมายโดยได้บอกให้เราทราบถึงลักษณะของบุคคลที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงรับรองเอาไว้ว่า จะเป็นผู้ที่ได้รับกุศลผลตอบแทนอย่างมากนั้น บุคคลผู้นี้ก็คือบุคคลที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจได้เป็นผู้ที่ศรัทธาเป็นผู้ที่มีความบริสุทธิ์ทั้งกายและใจและเป็นผู้ที่มีสุจริต โดยไม่หวังผลตอบแทนจากการกระทำ ลักษณะของบุคคลดังกล่าวมานี้จะมีขึ้นได้ก็ในบุคคลที่อยู่ในกรอบของศาสนา อันได้มาจากคำสั่งสอนของอัลกุรอานและอัลหะดีษเท่านั้น เพราะบุคคลผู้นี้จะอยู่บนโลกดุนยานี้อย่างดีงามและเป็นบุคคลที่ถึงขั้นที่เรียกว่าความยั่วยวน ความเสน่หาต่างๆไม่สามารถจะดึงดูดและชักชวนเขาให้ตกอยู่ในความเสื่อมเสียได้นอกจากจะอยู่ในขอบเขตที่ศาสนาอนุญาตให้เท่านั้น หลังจากที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวลักษณะอันดีงามของผู้ที่อยู่ร่วมกันคบค้าสมาคมกันแล้วท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวเพิ่ม อีกลักษณะหนึ่งในอัลหะดีษนั้น ซึ่งเป็นลักษณะที่แสดงออกถึงอย่างชัดเจน หลังจากการอยู่ร่วมกันคบค้าสมาคมกันเราทุกคนก็จะไม่มีโอกาสรู้จักลักษณะนี้ได้นอกจากเมื่อเราได้คบค้าสมาคมกัน ลักษณะที่กล่าวมานั้นก็คือ ซอบร หรือความอดทนอดกลั้นเพราะเราทุกคนต่างจิตต่างใจต่างนิสัยใจคอได้มาอยู่ร่วมกันในสังคมเดียวกันซึ่งบางที่เราอาจจะได้ยินหรือบางทีเราอาจจะแลเห็นบางคนพูดจาหรือทำสิ่งที่ไม่น่าดูชวนโมโหเราก็ต้องใช้ความอดกลั้นและการให้อภัยเพราะเหตุนี้แหละท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึง ได้สัญญากับประชาชาติของท่านว่า บุคคลผู้นี้เท่านั้นจะได้รับกุศลผลและบุญตอบแทนอย่างมากการตอบแทนแบบนี้จะพบได้ก็สำหรับผู้ที่มีความอดกลั้น และพยายามปรับตัวของเขาให้เป็นผู้เจริญรอยตามบุคคลที่มี จรรยามารยาทอันประเสริฐยิ่งนั่นก็คือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกด้วย ดังอัลกุรอานที่กล่าวไว้ว่าอินนะกะละอะลาคุลุกินอาซีมความว่าแท้จริงท่านมีจรรยามารยาทอันประเสริฐยิ่ง ทั้งนี้เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกแต่งตั้งมาเพื่อให้เป็นแบบฉบับที่ดีงามในเรื่องจรรยามารยาท อันประเสริฐเป็นแบบฉบับในเรื่องชีวิตประจำวันและยังเป็นผู้ที่สมบูรณ์แบบในการเป็นรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของพระองค์ที่เราจะต้องปฏิบัติตามอีกด้วย ศรัทธาชนที่เคารพทั้งหลายศาสนาอิสลามต้องการอย่างยิ่งที่จะจัดระบบสังคมให้เจริญในแนวทางที่สูงส่ง ให้ดำเนินไปอย่างมีเกียรติร่วมกันในบรรดามวลสมาชิกและให้มีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน อันจะทำให้ทุกคนในสังคมอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขไม่ว่า ไม่มีการชิงดีชิงเด่นปัดแข้งปัดขากันเป็นสังคมที่เป็นแบบอย่างแห่งความประเสริฐและภราดรภาพ เหตุนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่า ثلاثا يصفين لك ود أخيك أن تبدأه بالسلام وأن توسع له في المجلس وأن تناديه بأحب أسمائه وإليه ความว่ามีอยู่สามประการที่จะทำให้เพื่อนของท่านมีความรักใคร่ในตัวของท่านอย่างจริงใจคือ 1. ท่านจะต้องเป็นผู้ที่เริ่มให้สลามแก่เพื่อนก่อน 2. ท่านจะต้องขยับเขยื้อนเพื่อให้ที่นั่งแก่เขาในที่ชุมชน เมื่อเขามุ่งมายังเราและ 3. ท่านจะต้องเรียกร้องเรียกชื่อของเพื่อนด้วยนามชื่อที่เขาชื่นชอบมากที่สุด ทั้งสามประการในหะดีษที่กล่าวมานี้จะทำให้เกิดภราดรภาพที่มั่นคงเที่ยงแท้ อย่างบริสุทธิ์ใจและทำให้ผู้ปฏิบัติได้รับเกียรติอันสูงส่งอีกด้วย เพราะการเริ่มให้สลามของท่านแก่เพื่อนก็คือท่านจะต้องกล่าวออกมาด้วยความบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺตะอาลา ดังพอสมควรในขณะที่พบเพื่อนว่าอัสสลามุอะลัยกุม ซึ่งถือเป็นการทำความเคารพที่ดีและท่านจะต้องไม่รีรอให้เพื่อนของท่านเป็นผู้เริ่มให้สลามก่อน การกระทำแบบนี้จะเป็นผลดีในการแสดงออกถึงความนอบน้อมถ่อมตนและให้เกียรติแก่เพื่อน ขอบคุณครับ